สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ฮ่องกงแล้วก็กำลังจะขึ้นไปที่กระเช้านองปิง สามหกศูนย์ เพื่อขึ้นไปสักการะองค์พระใหญ่ที่ด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีของนองปิง สามหกศูนย์ นะครับ ก็เดินขึ้นมา ถ้าแยกไปทางซ้ายอันนั้นจะเป็นแถวปกติที่จะไปเข้าแถวเพื่อซื้อตั๋วก่อน แต่ว่าของเราเนี่ยจองผ่านคลุกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเข้าแถวทางด้านขวานะครับ แถวก็จะสั้นกว่าประมาณนึงครับ เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปรอคิวเพื่อเข้าไปที่เคาน์เตอร์เพื่อไป redeem ตั๋วอีกทีหนึ่ง แล้วก็ช่วงนี้ครับทางฮ่องกงเขามีแจกเงินนักท่องเที่ยวคนละ หนึ่งร้อยฮ่องกงดอลลาร์ เราก็เอาตรงนั้นแหละครับมาอัปเกรดตัวกระเช้าของเรา จากเดิมเราจองกระเช้าธรรมดามาเราก็ใช้ตั๋วตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปแล้วก็จ่ายเงินเพิ่มอีกแค่คนละ ยี่สิบห้า เหรียญฮ่องกงเพื่ออัปเกรดจาก cabin ธรรมดาเป็น Crystal Plus Cabin นะครับ อันนี้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะอัปเกรดเฉพาะขาไปหรือขากลับ หรือว่าเราจะอัปเกรดทั้งสองขาเลยก็จ่ายเพิ่มไปตามจำนวนเงินเท่านั้นนะครับ
Okay.
ต้องบอกว่ากระเช้าได้มีอยู่ สาม ประเภท คือ Standard Cabin Crystal Cabin แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดคือ Crystal Plus Cabin ซึ่งจะมีความใสเพิ่มมากขึ้น จากเดิมเนี่ยใสเฉพาะพื้นที่ตัว Crystal นะครับ ตัว Crystal Plus เนี่ยก็จะใสรอบด้านเลย เมื่อได้ตั๋วมาแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้สายรัดข้อมือมา เราก็ติดให้เรียบร้อยเพื่อแสดงให้ดูว่าโอเค เราได้เป็นตู้แบบไหนนะครับ ของผมเป็น Crystal Plus ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เมื่อติดเสร็จแล้วก็เข้าแถวให้ถูกแถวนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจัดสรรคิวให้ เมื่อได้คิวแล้วก็ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้น cabin กัน นี่ครับ อย่างที่บอกว่าพื้นจะใสเลยตัว Crystal Plus เราก็รอบข้างก็จะใสหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวธรรมดาด้านข้างอะครับ ตรงที่นั่งมันก็จะทึบต่างกันนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่ครับว่าอยากลองหรือเปล่า วิวสองข้างทางครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขาเป็นป่าเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสนามบิน เป็นฮ่องกง International Airport แล้วก็นั่งสักระยะหนึ่งก็ขึ้นมาถึงที่ด้านบน เราก็ลงแล้วก็เดินเล่นในหมู่บ้านได้นะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นคือองค์พระใหญ่ เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆ หรือใครอยากได้กาแฟก็ขวามือครับ ตรงนี้เป็นร้าน Starbucks
อันนี้คือจุดไหว้ครับ วงกลมตรงนี้ ที่ต้องขึ้นมายืนในวงกลมนี้เพื่อไหว้องค์พระด้านบนนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บนนองปิง สามหกศูนย์ ครับ ที่หน้าองค์พระใหญ่ ตอนแรกที่เราขึ้นมาครับ ประมาณสักสี่โมงเศษๆก็ยังมีแดดอยู่นิดหน่อย แล้วก็ยังไม่มีหมอกเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็เดินหาอะไรกินโน่นนี่นั่นนิ่งหน่องนิ่งหน่องไปเรื่อยๆ จนเดินมาถึงหน้าองค์พระเนี่ยประมาณสี่โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนี้ครับ แล้ว หมอก ไปหมดแล้วครับบังองค์พระไปหมดแล้ว
ถ้าใครมีเวลาก็แนะนำให้ขึ้นไปสักการะองค์พระใหญ่ที่บริเวณด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยวิวก็สวยเหมือนกัน ก็อยากให้ลองขึ้นไปดู แต่ว่าตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวที่จะไปต่อแถวเพื่อลงด้านล่างแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะมากน้อยขนาดไหน ไปครับ เดี๋ยวเรากลับลงไปที่ด้านล่างกัน
ตอนนี้ก็มาต่อแถวกลับลงไปข้างล่างนะครับตอนเวลาห้าโมง แถวมีป้ายติดไว้ว่าประมาณรอแถวประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่ขึ้นเอ่อ Standard Cabin ลงไป
ลูกถามว่าเราจะไปไหนต่อ ยัมมี่ของจีเหรอ
แบรนด์ใหม่
<laughs>
แข่งกับ Tasty Congee
ยัมมี่ของจีก็คือโจ๊กขนองมาต้ม
เย้ย ตอนนี้ก็กลับลงมาจากนองปิงเรียบร้อยแล้วครับก็คึมๆมาถึงเมื่อกี้ต่อแถวก็ประมาณตามเวลาครับที่เขาบอกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ <laughs> มีเด็กอยู่ข้างๆด้วยได้ของเล่นแหมดีใจได้กล่องสุ่มน้องแมว น่ารักดีเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้น้องแมวตัวไหน นะครับก็ จริงๆข้างบนนะครับมันมีแถวต่อพวกแบบ Standard Cabin เนาะแล้วก็ที่เป็น Crystal Cabin เอ่อเข้าใจว่าถึงแม้ว่าคนของ ตัว Standard Cabin จะยาวกว่านะครับ แต่ว่าด้วยสัดส่วนของตู้ที่มันมีครับทำให้การขึ้นลงระหว่าง Standard Cabin กับ Crystal Cabin อาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะมาก <laughs> ตลกไอ้นี่ <laughs> โอ้ยจ้ะรู้แล้วจ้ะเดี๋ยวจะไปหาอะไรทานกันเป็นมื้อเย็น ซึ่งเป็นกิจลักษณะมื้อแรกของวันนี้ <laughs> หลังจากทานแต่อะไรมาก็ไม่รู้แต่อร่อยทุกมื้อนะ
พบยัง พบยังอยู่
<laughs> พอบยังอยู่จริงๆด้วยไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารกันแล้วมื้อเย็นก็มากรุบกริบกันก่อนที่ Tasty Congee ก่อนที่เดี๋ยวจะไปที่จิมซาจุยเนาะ เป็นมื้อหลักแฮ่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 
ไปหาอะไรนะกิ กิ ฟูสอะไรใช่ป่ะกิมันอยู่กิมซาจุป่ะ
อะไรนะ ใช่ใช่มีจิมซาจุยด้วยร้านกิห่านเดี๋ยวไปดูกันส่วนเจนนี่คิดว่าไม่ทันแล้ววันนี้เขาปิดทุ่มหนึ่งตอนนี้ใกล้ทุ่มแล้วเดี๋ยวไว้วันหลัง แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆอยู่ข้างๆใส่ไปใส่มาจากเด็กน้อยตอนนี้เด็กน้อยอยากแกะแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นน้องแมวตัวไหนมา
โอเค เดี๋ยวมี selection ทั้งหมดนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม
มีกี่ตัวคะเนี่ย
มีทั้งหมดเก้าตัวแต่ว่ามันมีโชว์ตัวแค่แปดตัว
เก้าตัว
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่อันเนี้ย
เป็น mystery ใช่ไหม
เป็น mystery เรามาลองดูกัน
โอเค
คือหนูอยากได้อันนี้ ตัวนี้
โอเค
โอเค มาลองดูกัน
ตัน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 
ตันตันตัน เกะขาดิ
ฟ้าเดาว่าได้สีดำหมาม้าเดาว่าได้สีอะไร อ่า
This one.
โอเค
คู่มือแต่ไม่
ไหนลองดูซิได้ตัวไหน
ในตัวนี้
มันเป็นอะไรอ่ะ
Eight Design Plus Hidden Edition ทรี ดี Wooden Puzzle
อ่าโอเค
Wooden Puzzle
โอเค
โอเค
คำแปลคือ
Skeleton Series
คำแปลคือ
อ๋อ
อ๋อคือ
ตัวต่อไม้
ถูกต้อง
โอเค
โอเค
that's all โอเค รู้ผลกันแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกัน
Congratulations.
Congratulations you got the one you like.
กลับไปโรงแรมเดี๋ยวค่อยมาทำกัน
โอเค จ้ะ
จะได้ถ่ายไม่รู้นะ จะได้ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้ก็นั่งรถไฟมาลงที่จิมซาจุยครับ แล้วก็เป้าหมายแรกคือขาห่านเหมือนเดิม ก็มาที่ร้านคิซันนะครับ ร้านดังในหมู่คนไทยเหมือนกันแหละผมเข้าใจว่าแบบนั้น นะครับ ก็อยู่ในย่านจิมซาจุยเลยอยู่กลางเมืองเลยนะครับ ก็คนทานเยอะ แล้วก็นี่ครับ ถ้าเทียบกับวันก่อนที่เราไปทานกันมาเนาะ ร้านนู้นชื่ออะไรจำไม่ได้ละ ก็ร้านนี้ใหญ่กว่า ขาใหญ่กว่า แต่สิ่งที่น่าผิดหวังคือ ดู chili oil สิครับ มีแต่ oil อะ <laughs> ไม่มี chili เลย หมูแดงฉ่ำมากครับ ชิ้นใหญ่ๆเด้งๆเลย ลองดู อืม กินแบบนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมาก โอเคอร่อย แต่ถ้ากินเยอะน่าจะเลี่ยนตรงมันนะ แต่อร่อยนะ อร่อย เดี๋ยวลองห่านดีกว่า พระเอก พระเอก นี่ครับ ห่าน ห่านมีความจุยซี่ โดยเฉพาะหนังห่านจุยซี่มากๆ อร่อยเลยครับ เด็กน้อยยังบอกอร่อยเลย ปกติไม่กินหนัง อืม ดีๆ หนังนี้เด็ดเลย เด็ดเลย
หลังจากทานของคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นของหวานครับ เพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้ฮ่องกงน่าจะเจอรถไอศครีมแบบนี้จอดอยู่หลายๆจุดในฮ่องกงเลย แล้วทุกจุดคิวยาวทุกจุดเลยครับ วันนี้ได้เวลาของเราแล้ว เดี๋ยวก็มาลองกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นไอศครีมรสนมที่ค่อนข้างเข้มข้นครับ แล้วก็มีความเค็มปะแล่มปะแล่มอยู่ในตัวไอ
มีรสชาติเค็มๆอยู่นะ
อ๋อเหรอไหนขอชิม
ศครีม เรียกว่าเป็น soft serve ละกันเนาะ ก็ลองดูครับราคาไม่แรงเด็กน้อยกับสาวๆก็ชอบกันอยู่นะครับ
นมนม
ก็วันนี้พวกเราไปกับปั๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ